ที่แรกเรียนหนังสืออยู่เจ็ดปี เรียนหนังสืออยู่เจ็ดปีนั้นก็ สนใจในทางด้านจิตตภาวนาไม่หยุดไม่ถอยแต่ไม่พูดให้ใครทราบนะฝังอยู่ลึกๆลึกๆเรียนหนังสือเจ็ดปีจิตรวมใหญ่ได้สามหน เปิดให้ฟังสักวันนี้นะ จิตรวมใหญ่คืออะไรเหมือนโลกธาตุนี้ดับหมด เรียนหนังสืออยู่เจ็ดปี ไปบวชทีแรก ก็เห็นท่านพระครูท่านเดินจงกรมตอนเช้าภาวนาแล้วก็สังเกต พอบวชเสร็จแล้วก็ไปถามขอเรียนภาวนากับท่านท่านบอกให้เอาพุทโธนะเราก็เอาพุทโธเนี่ยเราก็เอาพุทโธแล้วมาภาวนา ดึกๆนะนี่เป็นคติให้เพื่อพี่น้องลูกหลานทั้งหลายป่ะนี่แหละเชื่อของจิตที่ฝังลึกนะไม่ถอน พอเริ่มภาวนาที่แรกก็ภาวนาธรรมดาธรรมดาทุกวันไปมันก็ไม่รวมไม่รวมไม่เห็นของอัศจรรย์แต่วันมันจะเป็นมันหักเป็นของมันเองนะพุทโธพุทโธพุทโธนี่รู้สึกว่าหดย่นเข้ามาหดย่นเข้ามาเหมือนเราตากแหแล้วจับก็จอมแหดึงเข้ามาตีนแหก็หดเข้ามามากระแสของจิตที่คิดไปในที่ต่างๆหดเข้ามาหดเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจแห่งเดียวพอมาถึงผู้รู้นี่กึกเท่านั้นแล้วโถ ฟาดเหมือนว่าฟาดทั้งแผ่นดินทั้งแผ่นว่างไปหมดเลย อัศจรรย์เกินคาดเกินหมายเราเกิดมาไม่เคยมีทำไมจึงเป็นนี้นั่นแหละมันความตื่นเต้นภาวนารวมลงไปนั้นไม่นาน จิตก็ถอนออกมา เอาอีกว่าจะให้ได้มันไม่ได้เรียนหนังสืออยู่เจ็ดปีจิตได้ลงรวมใหญ่ถึงแดนอัศจรรย์สามหน นี่ฟังซะนะพี่น้องทั้งหลาย รวมใหญ่ถึงแดนอัศจรรย์มันอัศจรรย์จริงๆนะพอพอพอจิตถอนออกมาแล้วมันหายไปแล้ววันนั้นทั้งวันจิตของเรามันจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับวงภาวนาที่จิตอัศจรรย์ซึ่งผ่านไปแล้วนั่นแหละทั้งวันต่อไปก็เอาเรื่อยเอาเรื่อยเอาเรื่อยเรียนหนังสือจิตมุ่งมั่นต่อแดนพ้นทุกข์ด้วยการภาวนาเสมอไป แล้วจวนจะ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  ออกปฏิบัติเท่าไหร่จิตมันยิ่งเข้มข้นมุ่งต่อแดนภาวนาแล้วก็มุ่งต่อแดนนิพพานจะให้เป็นได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ว่างั้นเลยมั่นคงขึ้นในใจไม่ทราบว่าแดนนิพพานอยู่ที่ไหนและอรหันต์อยู่ที่ไหนมั่นเป็นในจิตมุ่งมั่นอยู่ในนั้นแหละแล้วก็ลงใจว่าเอาเราจะไปสอดแสวงหาครูอาจารย์ครูอาจารย์องค์ใดที่ มีอาจมีธรรมเต็มหัวใจคือมรรคผลนิพพานแล้วประกาศความจริงแห่งมรรคผลนิพพานให้เราฟังเราจะมอบกายถวายตัวต่อท่านผู้นั้นแล้วเราจะเอาตายเขาว่าเพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียวจากนั้นก็พอหยุดเรียนปั๊บก็เข้าหาหลวงปู่มั่นเลยท่านก็เปิดจ้าขึ้นมาเลยรับปุ๊บเลย ฟังนี่ถึงใจ ไม่มีอะไรสงสัยที่ว่ามรรคผลนิพพานมีหรือไม่มีแต่ก่อนเรามุ่งต่อมรรคผลนิพพานตลอดที่เด็ดมันแทรกเข้าไปแทรกเข้าไป นี่ทางกิเลสมันบอกว่าผลนิพพานไม่มีทางธรรมมีพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่ามีกิเลสไม่ได้สอนว่ามรรคผลนิพพานมีอย่าเอามาอวดนี่มันขัดกันนะเวลาคนหนึ่งว่ามรรคผลนิพพานมีคือธรรมแต่กิเลสมันแทรกเข้ามามรรคผลนิพพานมันมีมันจะตัดทางของเราไม่ให้เดินสะดวกทีนี้เราก็มาศึกษาจากครูบาอาจารย์มีท่านอาจารย์มั่นเป็นต้นท่านเปิดโลกเลยนึกมรรคผลนิพพานเหมือนว่านี่หน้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 าอยู่ตรงนี้นะท่านไปหามรรคผลนิพพานที่ไหน ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ ที่ไหนเป็นอันนั้นทั้งนั้นเต็มโลกธาตุไม่ใช่กิเลสไม่ใช่ธรรมกิเลสแท้ธรรมแท้อยู่ที่ใจเอานิพพานแท้อยู่ที่ใจเอาเร่งเข้ามาในทางจิตตภาวนาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยตรัสรู้ธรรมด้วยภาวนาสาวกทั้งหลายที่เป็นสาวกของพวกเราเหล่านี้ตรัสรู้ด้วยภาวนาเอาภาวนาไปแล้วก็ซัดกันเลยแล้วนั่น นี่แหละฟังธรรมถึงกับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นซึ่งเป็นผู้ครองไปแล้วซึ่งมรรคผลนิพพานอย่างเต็มเปี่ยมเปิดออกมาสนิจิตมันถึงใจตั้งแต่นั้นมาเอาตายเขาว่าเลยทีเดียวเหมือนตกนรกทั้งเป็น ออกภาวนาไปองค์เดียว <coughs> ไม่เอาใครไปด้วยท่านก็เสริมด้วยพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนะบอกว่าท่านมาหาให้ไปองค์เดียวเออใครจะไปยุ่งท่านท่านเสริมให้เลยแล้วไปฟาดกันเนี่ย เป็นเวลาเก้าปีฟังที่กิเลสมันหนาขนาดไหน ทั้งๆที่เราตั้งใจที่จะมุ่งให้ถึงนิพพานมรรคผลนิพพานเดี๋ยวนี้วันนี้วันนี้มันฟาดกันจะถึงเก้าปี ตกนรกทั้งเป็นหนักมากนะการภาวนาเพื่อฆ่ากิเลสฆ่าอะไรก็ตามไม่ได้ยากไม่ได้หนักมากยิ่งกว่าการฆ่ากิเลสใครยังไม่เคยภาวนาแล้วจะว่างานนั้นยากงานนี้ยากอย่ามาอวดนักภาวนาเท่านั้นที่จะประกาศป้างออกมาได้ด้วยความไม่สงสัยให้รู้แจ้งเห็นจริงตามกันคือผู้ฆ่ากิเลสด้วยการภาวนาเป็น